สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สวนนะคะ ฟาร์มปูนาพาเพลินบ้านสวนเกษตรพอเพียง เดี๋ยวพาทุกคนไปดูผักในสวนนะ ตอนนี้เป็นหน้าแล้งนะคะ ผักก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ละ แล้วก็มัน มัน มันแห้ง ดินมันแล้งนะคะ เริ่มต้นจากด้านหน้าก่อนเนาะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็น ในส่วนของผัก นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของผักที่เราปลูก เอ่อ อันนี้อะไรเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ <laughs> ผักกะเพราแดงค่ะทุกคน แล้วก็ใต้ต้นผักกะเพราแดงเราก็จะมีแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักหวานป่าค่ะ ซึ่งเราก็ปลูกไว้ทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยต้นนะคะ ใครที่ชอบกินผักหวานป่าเนาะ หน้าตามันเป็นแบบไหน เดี๋ยวพาทุกคนไปดูผักหวานป่าแป๊บนึง บางคนอยู่แบบในพื้นที่อื่นที่ไม่ใช่คนภาคเหนือเนาะ ก็จะไม่รู้จักว่าผักหวานป่าเป็นแบบไหนนะคะ นี่ทุกคนนี่คือต้นผักหวานป่าต้นใหญ่นะ เห็นไหม นี่คือต้นผักหวานป่าต้นใหญ่นะคะ มันก็จะสูงขึ้นไปแบบนี้ ปกติเวลาเราจะหากินเนี่ย เราจะต้องไปบนดอยค่ะ ถึงจะกินได้ แล้วก็ยอดของมันก็จะเป็นแบบนี้ ยอดเล็กๆเนี่ยทุกคน มันก็จะออกยอดเห็นไหม ยอดเล็กๆอย่างนี้นะคะ เขาก็นิยมไปเผาป่ากัน เพื่อให้ยอดมันออกแล้วก็ไปเก็บนะคะ ซึ่งตามตลาดตลาดขายของป่าเขาจะขายกันกิโล เขาจะรับซื้อกิโลละหกร้อยบาท ส่วนเราเราไม่ต้องซื้อ เราปลูกเอง เรากินเองนะคะ แล้วก็เราขายด้วยนะคะทุกคน โอเค ต่อไปนะคะ ก็จะมี พาไปดู ต้นกะเพรานี่สวยมากเลยนะ ใครที่ทำร้านอาหารนะคะ ทำร้านอาหารแล้วต้องการผักใบผัดกะเพราไงนะ ก็ติดต่อมาได้นะคะ เนี่ยสวยมากเลย ของเราปลูกกะเพราแดงนะคะ ต้นกะเพราแดง อ่ะ ต่อไปไปดู อ่ะ ต่อไปเป็นผักกาดจอค่ะทุกคน ผักกาดจอนะคะ นี่ก็คือผักกาดยอดนะคะ เป็น อีกหนึ่งชนิดที่ขายดีมากนะคะ ทุกๆวันอังคารแม่ก็จะเก็บไปขายที่ตลาดนัดนะคะ แล้วก็จะมีป้าๆแม่ๆนะคะ ที่เป็น เอฟ ซี อยู่แถวๆบ้านนะ เขาก็จะโทรมาสั่ง นะคะ เขาก็โทรมาสั่งสิบบาทยี่สิบบาทอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนสวยงามมากเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวใครเห็นคลิปนี้อยากได้นะคะ ก็โทรสั่งมานะคะ ก่อนถึงวันอังคารก็จะเก็บไปขายตลาดหมดเลย นะคะ โอ้ ต่อไปนะคะ เราก็จะมีอีกหนึ่งอันนะคะ นี่ก็คือมะเขือค่ะทุกคน มะเขือเอาไว้กินกับ อ่า เอาไว้กินกับน้ำพริกค่ะ หรือว่าไปใส่แกงเผ็ดนั่นเองนะคะ มะเขือ แล้วก็จะมีมะเขือยาวด้วยนะคะ มะเขือยาวแบบนี้ นี่เลย มะเขือยาวเอาไว้ตำค่ะ เห็นปะ คะ เอาไว้ตำ หรือว่าเอาไว้ผัด เอาไว้ใส่แกงเผ็ดแบบนี้ก็ได้นะคะ มันก็มีหลายจุดมากเลยนะ ที่สวนประมาณหนึ่งไร่อะที่จะทำ แล้วก็มีพริกด้วยค่ะ แล้วก็มีพริกด้วย ส่วนที่ขายดีมากๆนะก็มีผักกาดจอแล้วก็มีผักอีกอันนึงค่ะที่ เอาไปตลาดเมื่อไหร่นี่คือหมดเกลี้ยงนะคะนั่นก็คือผักขี้ขวง ผักขี้ขวงมันจะเป็นผัก ที่ออกตามธรรมชาติแล้วก็ออกตามพื้นพื้นไร่พื้นนานะคะของเรามันก็เป็นดินนาเนาะมันก็ออกค่ะทุกคน เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือผักขี้ขวงค่ะ เอาไปแกงใส่ไข่ค่ะหรือว่าแกงใส่ปลาแห้งก็ได้นะคะเนี่ยออกเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีดอกหอมนะคะใครชอบกินผัดดอกหอมนะคะนี่ก็จะเป็นดอกหอมช่วงนี้มันไม่ค่อยสวยแล้วดอกหอมอ่ะเพราะว่า มันมันแล้งแล้วค่ะทุกคน มันแล้งแล้วและเดี๋ยวพาไปชมผักอีกอันหนึ่งนะคะที่ขายดีมากๆนะคะที่แม่แม่ป้าป้าเวลามาที่สวนนะเขาก็จะเอาไปเอาไปแกงค่ะแล้วก็เวลาไปตลาดนี่คือ คนชอบซื้อมากอะ ถามมันมันก็ไม่มันก็ไม่อร่อยนะหรือว่าคนอื่นเขาอร่อยแต่เราไม่อร่อยไม่รู้นะคะมันจะขมขมอะทุกคน มันจะขมขม แล้วก็ใบมันจะหยักหยักแบบนี้ นี่เลยค่ะ เขาเรียกว่าผักกาดจ้อนหรือเปล่านะแม่บอกว่ามันเป็นผักกาดแกงผักกาดจ้อนเนี้ยแล้วเวลาไปตลาดนะยิ่งเป็นแบบเนี้ย เป็นก้านแบบเนี้ยขายดีมาก มัดสิบบาทน่าจะมีสักห้าหกก้านอะ ขาย นะคะส่วนต้นมันจะต้นแบบนี้ทุกคนเห็นไหม เนี่ยใบใบมันจะงองอหยักหยักแบบนี้ค่ะ เนี่ยเขาชอบกินแบบนี้กันเนี่ยยอดยอดแบบนี้นะคะเขาบอกว่ามันอร่อยดีนะคะเนี่ยแบบนี้เลย ใครที่ชอบกินก็สั่งได้นะคะ ส่วนอันนี้เป็นต้นอะไรวะ อันนี้เป็นต้นผักแหละ เหมือนผักละเหมือนผักชะอมค่ะแต่เป็นต้นผักแหละ นะคะ ไปต่อ สวนกว้างมากเลยนะคะคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะทุกคนนะคะเราก็พามาชมอีกอันนึงที่ขายดีมากแล้วก็ปลูก <laughs> ค่อนข้างยากมากปลูกได้ในหน้าหนาวนะคะตอนนี้มันหน้าร้อนแล้วมันก็เลยไม่ค่อยสวยนะทุกคน อันนี้ก็คือ ผักกาดแก้วค่ะตอนนี้มันเข้าหัวแล้วทุกคนเป็นหัวเป็นหัวแบบนี้นะคะคือถ้าเราปลูกหน้าหนาวเนี่ย นะคะตัวผักกาดแก้วนะคะถ้าเราปลูกหน้าหนาวมันจะเข้าหัวแล้วมันก็จะสวยแต่ว่าตอนนี้มันหน้าร้อนแล้วมันไม่ค่อยเข้าหัวแล้วมันก็ไม่ค่อยสวยแล้วทุกคนนี่นะคะ เวลาปาดก็คือ ปาดแล้วมันก็จะเป็นหัวเราก็จะเอาไปทำผักสลัด นะเอาไปกินกับส้มตำทำผักสลัดเอาไปยำแบบนี้ แล้วก็ผักอีกอันหนึ่งค่ะทุกคนที่ทำเงินได้ดีมากนะคะเขาเรียกว่า พ่อบอกว่าผักอะไรนะ เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย ชื่อผักอะไรวะ อย่างเงี้ย คือเขากินยอดกันแบบเนี้ยทุกคนอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะเวลาไปตลาดไปขายก็จะเก็บยอดแบบเนี้ยไปขายเป็นยอดยอด จำชื่อไม่ได้แล้ว ไม่รู้ว่าผักอะไรนะคะ แต่ว่าทำเงินได้ดีมาก คือสิบบาทก็กองหนึ่ง ผักเสี้ยงดาทุกคน ถ้าจำไม่ผิดนะ เนี่ย เวลายอดมันจะยาวๆแบบนี้นะ ยอดมันจะยาวๆแบบนี้ แต่ที่เอาไปขายที่ตลาดมันจะเป็นแบบเนี้ย เด็ดแบบ ยอดอ่อนๆแบบเนี้ย เป็นยอดเป็นยอดเนี้ยค่ะ เยอะมากที่สวนนะคะ <sighs> ต่อไป อีกตัวที่ขายดีมากเช่นเดียวกันก็คือบรอกโคลีค่ะทุกคน โซนนี้ก็จะเป็นบรอกโคลีนะคะ จะไม่ค่อยมีแล้วนะคะ ไม่ค่อยมีแล้ว นี่เลย บรอกโคลี อุ้ยแก่แล้ว เห็นไหม บรอกโคลีนะคะ อันนี้ก็เป็นโซนบรอกโคลีนะคะ ไปต่อค่ะทุกคน อ่า เราไปดูมะเขือไหม มะเขือเผา ซึ่งจะเป็นมะเขือออกสีม่วงๆค่ะ ค่ะ มะเขือออกสีม่วงๆ พาไปดู เนี่ยปลูกไว้แค่นี้ไม่ได้ปลูกเยอะ ปลูกแค่แค่โซนนี้ โอ้ยหมาเห่าเยอะมาก เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ อ้าว นี่เลยมะเขือค่ะ มีเยอะอยู่เด้อ นี่ แม่ขายลูกเท่าไหร่วะ ลูกละสิบบาททุกคนประมาณเนี้ย ใหญ่เท่าฝ่ามือนี่ นะคะ ลูกละสิบบาท โอเค แล้วเราก็ไปต่อนะคะทุกคน ตอนนี้คือผัก มันขายไปเกือบหมดสวนละ ตอนนี้ก็นั่งคิดอยู่ว่าเราจะปลูกผักอะไรต่อดีเนาะ ที่จะทำเงินต่อนะคะ ส่วนแปลงนี้ก็เป็นผักกาด ตอนนี้มันแก่แล้ว ตอนนี้มันแก่หมดละ แต่ว่าเราจะขายยอดแบบนี้ค่ะ นะคะ ตอนที่ต้นมันเล็กเราก็ขายแบบนี้ ตอนที่ต้นมันเล็กขายใบแบบนี้เป็นต้น แต่พอมันมียอดแบบนี้ค่ะ เราก็จะขายยอดแบบนี้นะคะ แล้วก็แปลงนี้ก็จะเป็นผักกาดอ่อนนะคะ ซึ่งกำลังปลูก แล้วก็อยากนำเหนอมากทุกคน คือสั่ง เอ่อ คือว่าสั่ง สั่งเมล็ดของกะหล่ำปียักษ์นะคะ ที่มันเป็นสายพันธุ์ต่างประเทศอะมาปลูก เขาบอกว่าหนึ่งหัวเนี่ยมันจะหนักประมาณห้าถึงหกถึงเจ็ดกิโล แล้วก็ความยาวมันจะมาเกือบหนึ่งเมตรหรือแปดสิบเซนนะ ก็มาปลูกค่ะ ตอนนี้ต้นใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวก่อนไปเจอผัก ก็จะมีตัวนี้อีกอันนึงค่ะทุกคน ที่ก็ทำเงินได้ดีมากนะคะ ก็คือ อะไรว่า อ่า ถั่วพูค่ะ ถั่วพู เอาไว้ยำถั่วพูนะคะ อร่อยมากเลย แล้วก็ลวกกับน้ำพริก หรือว่ากินกับน้ำพริกก็ได้ค่ะ ต้นมันเป็นแบบนี้ ต้น ต้นถั่วพูเป็นแบบนี้ เห็นไหม เนี่ย ต้นก็จะเป็นเครือนะคะ เราก็จะ ทำแบบ ไม้แบบเนี้ย ทำไม้ให้มัน แล้วมันก็จะมาเกาะนะคะ เนี่ย ถั่วพูเนี่ยออกเต็มเลยค่ะทุกคน เล็กๆเนี่ยออกเยอะเลยนะคะ ปลูกไม่ยาก อ่า อันนี้คือกะหล่ำปียักษ์ที่บอกเมื่อกี้ ต้นกระหล่ำปียักษ์ที่ที่บอกเมื่อกี้ทุกคนใบมันใหญ่มากเลยดูสินะคะวายมือเรา มือเราวางลงไป หนึ่งสอง มันใหญ่มากเลยค่ะ เป็นต้นกระหล่ำปียักษ์ที่สั่งมาจากต่างประเทศนะคะเม็ดหนึ่งไง รู้สึกต้นเท่าไหร่วะ เม็ดหนึ่งน่าจะประมาณสามสิบบาทอะ <laughs> หนึ่งเม็ดหนึ่งเมล็ดนะประมาณสามสิบบาทแล้วก็ลองมาปลูกดูค่ะเขาบอกว่ามันใหญ่เออมันก็ใหญ่จริงนะทุกคน เข้ากับครึ่งแขนอะ ประมาณแปดสิบเซนนะต้นมันใหญ่มากนะคะเดี๋ยวเรามาดูหัวมันว่าจะเท่าไหร่นะเขาบอกว่าถ้าเราปลูกดีๆแล้วมันอุดมสมบูรณ์อะมันก็หนักประมาณเจ็ดกิโลอย่างนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็ เป็นถั่วค่ะเห็นไหม นี่ก็เป็นถั่ว มีอีกเยอะเดินไปไหม ไปดูให้มันทั่วนะทุกคนเนาะ นะคะนี่ก็บรรยากาศนะคะ โน่นซุ้มฟางของพ่อนะ <laughs> ซุ้มฟางอันนี้เป็นอะไรอ่ะอันนี้เป็นพริกค่ะ พริกพ่อปลูกพริกตรงนี้นะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกะหล่ำปีนะคะ กำลังเข้าหัวเลยกะหล่ำปีนะคะ กำลังเข้าหัว เยอะมากเลยค่ะทุกคนตรงนู้นไปตรงนู้นเลยนะคะ ไป แล้วก็ มีต้นมะเขือเทศทุกคน ที่ ออกลูกโคตรดกเลย มะเขือเทศออกลูกโคตรดกเลยทุกคนนี่ไง พามาชม มีอยู่ต้นหนึ่งนะคะ ดูออกออกลูกเยอะมาก มะเขือเทศ ต้นเดียวทุกคนดูจะใหญ่มากนะคะ เขาก็จะลูกเล็กๆแบบเนี้ย ลูกเล็กๆนะคะถ้ามันสุกมันก็จะเป็นสีส้มๆแบบนี้แดงๆส้มๆ เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ใส่น้ำขนมจีน แล้วก็เอาไปทำน้ำพริกอ่อง นะคะ โอ้ยเดินมาก็เริ่มเหนื่อยแล้วค่ะทุกคน นี่ก็เป็นมะนาวละน้ำมะนาวค่ะ มะนาวไร้เม็ด ออกเยอะอยู่เด้อ มะนาวไร้เม็ดนะคะ มีมะนาวกินมีส้มโอ แล้วก็มีผักอันนี้ผักเนี่ยเดี๋ยวได้ไปขายละผักแคบทุกคน อวบอ้วนใหญ่มากเลยอะ ทางเหนือเรียกว่าผักแคบ แต่ว่าคนไทยเรียกว่าผักอะไรวะ เยอะมากเลยนะคะ อันนี้ก็โซนทำปุ๋ยหมักของพ่อนะคะ นี่ปลูก ฟักทองอีกแล้วนะคะปลูกฟักทอง อันนี้ตั้งโอค่ะทุกคนนี่ตั้งโอนะคะนี่คือโซนพักผ่อนของเรานะคะ เดินมาถึงโซนพักผ่อนข้างหลังแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ เราก็จะมีเปล ไว้นั่งนะคะ นี่ ไม่มีใครนั่งตอนนี้มัดไว้ โซนนี้ก็จะเป็นโซนพักผ่อนของเราเองนะคะทุกคน นี่เลย นี่ โซนพักผ่อนแล้วก็มีเต็นท์นอน <laughs> มีเต็นท์นอนแล้วก็มีที่นอนแบบนี้ด้วย ไว้เผาถ่านแล้วก็โซนนู้นก็จะเป็น โซนของบ่อตกปลาค่ะไว้ตกปลา นะคะ พาทุกคนมาชมสวนทั้งหมดแล้วนะคะ ก็ นี่คือบางส่วนเนาะ โอ้ยแล้วก็จะมีอีกแปลงหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูไหมแล้วก็มีแก้วมังกรค่ะทุกคนอันนี้ปลูกแก้วมังกรไว้กินนะคะนี่คือต้นแก้วมังกร ก็ไม่ต้องซื้อละ นะคะไม่ต้องซื้อที่ตลาดละ ในสวนก็จะมีทุกอย่างค่ะที่เราชอบกินนะคะชอบกินอะไรก็จะปลูกไว้หมดเลย ส่วนตรงนี้ พ่อปลูกอะไรวะ เดี๋ยวพาไปชมนะทุกคนอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงและน่าจะปลูกผักกาดนะ เนี่ยค่ะกำลังขุดดินนะคะนู่นไปถึงตรงนั้นแล้วก็ไปถึงข้างหลังนู่นนะคะยังไม่รู้จะปลูกอะไรนะคะเดี๋ยวไปดูซิพ่อปลูกอะไร อ๋อปลูกผักกาดเอาไว้กินยอดนี่เองนะคะ แล้วก็มีต้นหอมด้วย ปลูกผักกาดออกยอดออกยอดแล้วเนี่ย ปลูกผักกาดออกยอดเลยเนี่ยหน้าแล้งนะคะต้นเล็กนิดเดียวออกแล้ว เป็นไงดูแบบนี้แล้วอยากมาใช้ชีวิตแบบชาวสวนแบบเราไหม <laughs> พื้นที่ทั้งหมดนี้นะคะก็ สี่ประมาณสี่ไร่ค่ะทุกคน อันนี้คือฟาร์มปูนาของเราเองนะคะ นี่คือฟาร์มปูนา แล้วก็เดี๋ยวจะ ทำ ฟาร์มกบก่อนทำจะเลี้ยงกบอบๆนะคะ อ่ะขอนั่งพักแป๊บนึง โอ้ยอัดคลิปสิบสี่นาทีแล้วนะคะอันนี้พามาชมนะคะบรรยากาศชีวิตของการเป็นชาวสวนเนาะ เมื่อก่อนทำงานออฟฟิศอยู่ในห้องแอร์นะคะทุกคนแล้วก็ทีเนี้ยในส่วนของพ่อกับแม่เขาก็มีสวนลำไย นะคะมีอ่ามีทุ่งนาและทีเนี้ยก็แก่แล้วเราไม่รู้ว่า ทำไม่ค่อยไหวละ เรากับแฟนก็เลยมาช่วยนะคะก็เลี้ยงปูนาแล้วก็ตอนนี้กำลังจะทำฟาร์มเลี้ยงกบ แล้วก็เดี๋ยวก็จะทำ เลี้ยงปลาดุก <laughs> ไหวหรือเปล่า <laughs> คืองานเยอะมากที่อยากทำนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่านะคะตอนนี้ก็สี่ไร่ก็แบ่งสัตว์แบ่งส่วนละนะคะตอนนี้เอาพืช พืชที่มัน ได้กินตลอดอะทุกๆอาทิตย์อะที่ทำให้แม่มีรายได้เข้ามาทุกวันทุกวันทุกวันแล้วก็ไปตลาดอาทิตย์ละหนึ่งครั้งอย่างเงี้ยนะคะนี่ก็คือพืช พืชสวนทั่วไปแล้วไปดูผลไม้ไหม ไปดูผลไม้หรือว่ายืนไม้ยืนต้นอย่างอื่นไหม พาเดินนี่ก็เหนื่อยแล้วนะตอนนี้ <laughs> มีอะไรอีกนะคะ ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้อร่อยมากเลยใบมันปลาทุกคน ต้นนี้เขาเรียกว่าใบมันปลานะคะเอาไว้กินกับลาบมันแบบกลิ่นมันจะหอมจะหวานอ่ะอร่อยอะ สรุปว่าอร่อยมากนะคะแล้วก็จะมีต้นผงชูรสนะนี่คือต้นผงชูรส เอาไว้ผัดค่ะ ค่ะ เอาไว้ผัด ผัดอร่อยมาก แล้วก็เราก็มีมะพร้าวนะ มะพร้าวน้ำหอมนะคะ อุ้ยเดี๋ยววันนี้เราจะต้องเอามะพร้าวลงมากินดีกว่า มีหลายต้นนะคะทุกคน เอาต้นนี้เพราะว่ามันเตี้ยให้ทุกคนดูได้ มะพร้าวน้ำหอมนะคะ เดี๋ยว สอยลงมากินดีกว่าวันนี้ แล้วก็มีหน่อไผ่หวาน นี่คือหน่อไผ่หวานนะคะ ไปลัดเลาะเข้าไปที่พักดีกว่า แล้วก็นี่คือต้นลำไยนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเป็นสวนลำไยนะคะ มีต้นลำไยเยอะมาก แต่ว่าตอนนี้ไม่ค่อยทำละ เพราะว่า มันดูแลเยอะ แล้วก็ ผลผลิตที่ได้มันไม่คุ้มกับค่าเหนื่อย ปลูกแบบนี้ดีกว่านะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ทำเงินได้ดีมากนะคะ ทุกคนนั่นก็คือหน่อ ออกอีกแล้วนะคะ เพิ่งกินไปออกอีกแล้วนะคะเนี่ยต้นหน่อนะคะ เออจะมีหน่ออ่อนๆแบบเนี้ยนะ เราก็จะเอาไปแกะ แล้วก็เอาทุบๆๆๆแล้วก็แกงนะคะ เนี่ยเวลาเราฟันเห็นไหม เราฟันกิ่งมันเนี้ย มันก็จะมีหน่อออกมาแบบเนี้ย เรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เนี่ยฟันฟันปุ๊บนะคะ หน่อก็จะออก ถ้าเราลดน้ำมันตลอด เราก็จะได้กินมันตลอดทั้งปีเนี่ย คนเยอะมากเลยดูสิคะ เนี่ยแง่งมัน เนี่ยฟัน ฟันกิ่งนะคะ แล้วก็แบบมันก็จะมีหน่อออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ เนี่ยก็จะมีหน่อแบบเล็กๆอย่างเงี้ยออกมา เนี่ยพอฟันฟันแล้วมันก็จะออกแบบนี้ แต่ถ้าฝนตกนะคะ ถ้าฝนตกหรือว่า เอ่อ มันได้กินน้ำเยอะๆ มันก็จะมีหน่อแบบออกข้างล่างแบบเนี้ย แต่ตอนนี้ไม่ค่อยมีละ จะมีแง่งอย่างนี้นะคะ เขาเรียกว่าหน่อทุบ นะ หน่อทุบ นอกจากนี้ปลูกอะไรอีก ก็ปลูกหัวข่าค่ะทุกคน อันนี้ต้นหัวข่า นะ อันนี้คือต้นหัวข่า ต้นข่าค่ะ ก็ ปลูกไว้เยอะเหมือนกันนะคะ ปลูกข่า ปลูกตะไคร้ อันนี้ก็ไปส่งแม่ค้าในตลาดได้ ขุดไป ขุดไป แล้วก็มีต้นมะขาม โอ้ย ต้นมะพร้าวนะคะ เยอะมากใหญ่ ต้นมะพร้าวแบบนี้เยอะมาก เห็นปะ มันใหญ่มาก มันสูงมาก <laughs> มีเยอะมากนะคะ ต้องเอาไม้สอยขึ้นไป โอเค แล้วก็มีต้นมะขาม ไปหน้าสวนดีไหม ไปหน้าสวนนะคะ ไป เอาให้ครบยี่สิบนาทีนะคะ นี่ก็ อันนี้เป็นโซนที่พักเมื่อก่อนทำโรงงานผลิตไม้ตะเกียบตรงนี้ค่ะ แต่แล้วก็ไม่ได้ทำต่อละ ตอนนี้ก็เลยเอาไว้เป็นที่พักพิงนะคะ ก็เป็นโซนเก็บของ โซนเก็บของทั้งหลาย ก็มีประโยชน์ละตอนนี้นะคะ แล้วก็ เป็นคนชอบกินขนุนค่ะทุกคน แล้วก็ปลูกนะคะ ต้นขนุน มีหลายต้นเลย ส่วนอันนี้ก็เป็น กระต๊อบค่ะ กระต๊อบเล็กๆนะคะ ยังไม่เสร็จเด้อ กระต๊อบยังไม่เสร็จ ก็โซนนี้ก็จะเป็นที่พักค่ะ นะ อันนี้ก็จะเป็นเป็นที่พักเอาไว้ให้แบบเพื่อนๆมาก็นั่งจิบกาแฟนั่งคุยกินหมูกระทะกัน แล้วก็อันนั้นเป็นห้องนอน ข้างหลังก็เป็นห้องครัว ตอนนี้นะคะทุกคนลำไยออกแล้วดิ นี่ นะคะ ต้นลำไยออกดอกแล้ว โอ้ยสวยงามมากเลยนะคะ ดอกลำไย อ่า พาเดินมาเรื่อยๆจนถึงหน้าสวนแล้วนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้ค่ะ นะ ยี่สิบนาทีพอดีสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็รับฟังนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะคะ มีอะไรคืบหน้าก็จะมาอัปเดตเนาะ ติดตามกันในช่อง YouTube นะคะ ฟาร์มปูนาพาเพลินบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะคะ ใครที่อยากจะทำสวนเกษตร แบบพอเพียงก็ปรึกษาได้ อยากทำฟาร์มปูนาก็ปรึกษาได้นะคะ ไปละทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ